สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กระติก-แซนเตรียมเปิดใจเคลียร์ข้อสงสัยบนเรือเกิดอะไรขึ้นตำรวจสอบสวนไปแล้วแปดคน จากคดีแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดาราสาวพลัดตกจากเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตก่อนเจ้าหน้าที่พบร่างและแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับเรือเจ้าของเรือที่เป็นไฮโซดังเปิดพยานปากสำคัญหนุ่มตกปลาเล่านาทีสปีดโบ๊ทซิ่งเร็วก่อนหักเลี้ยวกระทันหันจุดแตงโมตกเรือสำหรับความคืบหน้าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเดินทางมาตามคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพลตำรวจโทจิรพัฒน์กล่าวว่ามาติดตามความคืบหน้าทางคดีเพื่อให้คดีเกิดความกระจ่างให้เร็วที่สุดโดยนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือไฮโซปอและนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตซึ่งเป็นผู้ที่ขับเรือที่ถูกออกหมายจับได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาและถูกสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำไปแล้วทั้งหมดแปดปากประกอบด้วยห้าคนที่อยู่บนเรืออีกสองคนที่เป็นเจ้าของอู่เรือและผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหนึ่งคนโดยวันนี้ตำรวจได้เชิญตัวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมและวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนผู้ที่อยู่บนเรือมาสอบปากคำเพิ่มเติมซึ่งทั้งสองคนอาจจะมาตอบคำถามสื่อมวลชนในประเด็นข้อสงสัยต่างๆที่เขาพูดได้ส่วนที่ของคุณแม่แตงโมนิดาเกิดความสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนและรวบรวมหลักฐานโดยจะรวมให้มากที่สุดจะทำให้เกิดความเป็นธรรมและโปร่งใสยืนยันว่าไม่มีใครมากดดันตำรวจเลยตนฝากถึงแม่แตงโมว่าคดีนี้จะไม่ปล่อยผ่านและจะหาความจริงมาให้ได้อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ